วัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้อีกแล้วค่ะพี่มุกอะไรเนี่ยแก
สวัสดีค่ะอุ้ยวันนี้หนาวมาก
มาอีกแล้ว <laughs> มาหานางอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคืออยากจะมาสัมภาษณ์นางนะคะ เกี่ยวกับaged care นะว่า หลายๆคนนะคะอีกแล้วถามใหม่มาเยอะมากๆ มีคนอยากรู้เกี่ยวกับทำงานใน aged care เยอะมาก แล้วก็พี่มุกนะคะมีประสบการณ์ แล้วก็ใหม่ก็มีประสบการณ์ใหม่ก็เลยคิดว่าวันนี้เราจะมาทำ
<laughs> อืม
ข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะของการทำงานใน aged care
อือฮึ
เพื่อที่จะแบบอยากจะช่วยคนที่ว่ากำลังจะมานะคะ เพื่อที่แบบช่วยให้เขาแบบตัดสินใจได้แบบง่ายขึ้น
ตัดสินใจแล้วก็เป็นแบบแนวทางว่าโอเคแบบอาชีพนี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่า
อะไรประมาณนี้
ประมาณนั้น
ก็คือเราจะมาพูดเรื่องข้อดีก่อนนะคะสำหรับการทำงานใน
อืม
Aged Care นะสำหรับไหมนะ ข้อแรกเลยก็คือไหมคิดว่างานมันมั่นคงนะ แกคิดว่ายังไง
ฉันคิดว่ามันมั่นคงจริงเพราะว่า
อืม
ฉันทำงานมา4 ปีแล้วใช่ไหมตอนนั้นอะที่
อืม
HK เนาะก็แบบถ้าเราเป็นคนทำงานประจำอะก็คือเราก็จะมีแบบลาป่วยก็คือเหมือนโทรลาป่วยก็คือเขาจ่ายเงินให้แล้วก็มี
อืม อืม
annual leave หมายถึงว่า แบบถ้าจะแบบมีขอวันหยุดหรือว่าจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีชั่วโมง
พออืม
พอที่จะลาคือเขาก็จะจ่ายให้ก็คือมันมั่นคงตรงนั้น
จ่ายให้ อืม ใช่
แล้วก็มันจะมีงานแบบก็คือจะมีงานตลอดอะสมมติว่ามีชิป5
ตลอดใช่ค่ะ
วันอย่างเงี้ยก็คือ5 วันนั้นคือเป็นล็อกของเราเลยก็คือ
อืม
มันก็จะมั่นคงในตรงนั้นที่ฉันคิดว่านะ
ใช่ แล้วก็ข้อที่สองนะคะก็คือหมายคิดว่าคนที่แบบชอบดูแลผู้สูงอายุอะถ้าเขาได้มาทำงานแบบเนี้ยเขาอาจจะแบบไม่ได้คิดว่ามาทำงานนะคือมันคือการแบบเหมือนเขา
อืม
enjoy ในการทำงานนะมันคือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ใช่ อืมจริงนะของฉันน่ะปีแรกอ่ะฉันจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทำงานอ่ะเพราะมันรู้สึกแบบว่ากดดันแล้วก็เครียดใช่ไหมแล้วทีนี้แบบ
อืม อืม
เหมือนไม่อยากไปทำงานอ่ะแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยดีตอนแรกๆอ่ะแต่พอหลัง2-3 ปีหลังอ่ะรู้สึกว่าโอ้ฉันแบบ ไปทำงานแล้วแบบเออมันอยากเจอคนไข้แบบมันอยากเจอแบบคนแก่เออมันแบบ
รักไปแล้ว
คือเหมือนเขาเป็นครอบครัวหนึ่งอ่ะคือเราสามารถแบบไปเล่าแบบโอเคอยู่ทำอะไร weekend นี้อะไรเงี้ยคือแบบโอเคอ่ะเออ
<laughs> ใช่ อืม เจออะไรมาก็เล่าได้นะ
คือมันเป็นแบบ มันไม่ได้ซีเรียสมันถึงเหมือนกับเราไป
<laughs> อืม
relax
ใช
แต่แบบมันก็ทำงานด้วยกันนั่นแหละมันไม่ใช่แบบว่าเออจะไปเล่นเล่นบ้าๆบอๆมันก็ไม่ใช่
่ อืม อืม ก็คือเราทำงานเหมือนของไหมก็คือทำงานแต่ว่าก็คือ enjoy นะเพราะว่าบางคนคือไหมสนิทมากก็คือแบบ
อืม
คิดถึงอ่ะ
ใช่ฉันก็แบบ
ก็แบบคิดถึงอ่ะถ้าแบบไม่ได้เจอก็คือแบบโอ้
เออ
my god แบบ4 วันแล้วไม่ได้เจอแล้วพอบอกเขาบางทีเขาก็จำไม่ได้ว่าแบบ <laughs> เราไม่ได้มา 4 วันอะไรแบบเนี้ยมันก็มีนะแบบเออ
เออเออใช่ มันก็มีขนาดฉันแบบออกมาจากงานโรงงานแล้วอ่ะฉันก็ยังถามเพื่อนอยู่ว่าเออแกคนนั้นเขาเป็นยังไงบ้างเขาแบบ
เออ
ยังอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบมีความผูกพัน
ใช่นะคะอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะทุกคน
ประมาณนั้น
Aged Care นะคะมันมีงานหลากหลายให้เลือกนะคือหมายคิดว่ามันเป็นข้อดีอย่างเช่นอย่างที่หมายเคยพูดไปก็คือมันมีแบบ
อืมใช่
Aged Care แบบเอเจนซี่นะ
หมายถึงว่าคือเราสามารถ สมัครงานกับเครือข่ายด้านนอกอะที่แบบเขาจะมีบริษัทอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะส่งเราไปในแต่ละที่มันในแต่ละแบบเขาเรียกว่าไง
อืม ใช่ แล้วเลือก location ได้อะไรประมาณนี้ไงเออ
เออเหมือนกับว่าเออไม่ต้องทำอยู่ที่เดียวอะแต่ละวันก็คือไปแต่ในแต่ละที่เราอยากไปอะมันก็ดีเหมือนกัน
ใช่ อืม ใช่แล้วก็งานเงินก็เยอะด้วยนะเออก็โอเค
งานก็ดีเออมันก็เงินก็ดีโอเค
แล้วก็มันมี ทำตามบ้านด้วยเนาะ
ทำตามบ้านใช่อืม
อืมก็นั่นแหละงานเลือกหลากหลาย
แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็แต่ว่าสำหรับเราอะส่วนตัวฉันก็คืออยากชอบที่แบบมีงานแบบอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก็คือรู้แบบ
ใช่ อืม
คือฉันเออฉันชอบแบบนั้นตอนนั้นน่ะนะณตอนนั้นแต่อาจจะเปลี่ยนก็ได้ในอนาคต
รูทีนทุกอย่างอืม อืมอืม แต่เหมือนของหมายนี่คือหมาย enjoy แบบว่าไปแบบที่แบบแปลกๆเพราะว่าเราขี้เบื่อเป็นเด็กขี้เบื่อไง
แต่ละที่เออ มันก็แล้วแต่ถ้าแกชอบแบบนั้นก็เออมันก็ต้องไปทางนั้นน่ะ
เออแล้วแต่คนนะคะเออ ใช่แล้วก็ข้อดีนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเร็วๆนี้นะคะเขาจะเพิ่มเงินนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรายังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่นะ
ยังไม่
เออ
เหมือนกับเขาแบบประชุมแล้วก็ทุกอย่างมันกับ
กำลังอยู่ใน process ตอนนี้นะคะ
เออเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
ก็ประมาณ 15%นะคะถือว่าเยอะ
กว่าจะขึ้นน่ะแต่ละปีโอ้ย
เหนื่อยมากใช่ไหมใช่
1% ไหม
นี่ 15%ก็แบบเยอะนะคะ
น้อยมาก 15%นี่คือเยอะแต่มันก็สมควรนะเพราะว่างานมันหนักจริงๆ
อืม หนัก อืม
แล้วแบบแต่ทำแต่ละอย่างคือมันต้องใช้แบบร่างกายอ่ะ
ใช่
แกถ้าแบบไม่มีร่างกายไม่มีแบบไม่แข็งแรงเงี้ยคือยากอยู่ยากจริงๆไม่ต้องเอาสมองไปก็ได้เอาร่างกายไปเถอะเออคือต้องยกต้องแบบ
ใช่ ไปทำงานไม่ได้คือ <laughs> เอาร่างกายไป <laughs> ใช่
คือเหนื่อยจริงๆอ่ะปวดหลังอะไรเงี้ย
แล้วบางทีก็ปวดหัวเดี๋ยวเรามาคุยกับข้อเสียนะคะอันนั้นใจเย็นๆนะคะพี่มด
เออเออ ข้อดีอีกอันนึงก็คือเป็นเราได้ฝึกภาษาไปในตัว
อืมใช่จริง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 
จำได้ไหมเออเหมือนกับเพราะว่าที่ทำงานอ่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนต่างชาติจะเป็นแบบฝรั่งจะเป็นออสซี่มันก็มีแต่มันไม่ได้เยอะแต่แบบคนส่วนใหญ่ก็คือจะพูดภาษาอังกฤษเป็นหลักส่วนใหญ่
อืมใช่ค่ะ
aged care คือจะพูดภาษาอังกฤษเป็นหลักเหมือนกับพนักงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือข้อดีคือแบบฉันคิดว่าแบบฉันรู้สึกมีความมั่นใจเยอะขึ้นหลังจากที่ฉันได้เข้าทำงานนี้เพราะว่า
ใช่ก็ต้อง ใช่ อืม
เจอเพื่อนวัฒนธรรมต่างกันอย่างเงี้ยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็แบบเออมันรู้สึกแบบมีความมั่นใจอ่ะเออดี
อืม อืม ใช่อันนี้ใหม่แบบว่าเห็นด้วยกับพี่มุกนะคะ ก็คือภาษาอังกฤษรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นแล้วก็ความมั่นใจฉันได้แบบเยอะขึ้นมากนะคะ
อืม จริงๆ
แล้วก็เหมือนรู้วัฒนธรรมของเพื่อนในแต่ละ
อืม แต่ละประเทศที่เขามาเออจริงๆแล้วอีกอย่างคือเหมือนออสซี่ด้วยบางครั้งแบบในที่ทำงานเขาจะมีแบบวันสำคัญใช่ไหมแล้วเขาก็จะจัดแบบว่าวันสำคัญในแต่ละเดือนสมมติว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีแบบวัน
แบบ ประเทศอะแล้วแบบรู้มากขึ้นอะเนาะแกเนาะเออ อืม
เหมือนเมลเบิร์นคัพก็คือทุกคนก็จะใส่หมวกก็จะจัดธีมทำให้เราได้รู้แบบวัฒนธรรมของประเทศนี้ด้วยว่าเออเขาทำกันอย่างนี้นะไม่ข้อดีอีกอย่างเนาะที่สำหรับมุกก็คือว่า
อืม ใช่ ใช่ อืมก็เป็นยังไง อืม
ตอนนั้นน่ะตอนที่ทำงานคือเรายังเรียนพยาบาลอยู่ด้วยไงแล้วมันข้อดีก็คือแบบเราได้ใช้ความรู้ที่เราเรียนอะมาประยุกต์ใช้
อื ม ใช่
ในที่ทำงานจริงๆอะแล้วมันเป็นกับคนแก่ก็คือมันอยู่ในของ
อืม
nursing ด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็คือเราก็เห็นแบบ พนักงานที่เป็นพยาบาลที่นั่นอ่ะก็เห็นการทำงานว่าเขาทำยังไงเขาดีกับคนไข้ยังไงแล้วมันก็สามารถเอามาใช้กับเราตอนที่เราทำงานจริงๆอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็มาแบบพูดถึงข้อเสียกันบ้างเนาะว่ามีอะไรบ้างเพราะว่า
อืม
มันก็ไม่ได้มีข้อดีตลอดหรอกทำงานเนาะโอเคข้อแรกแกคิดว่าอะไรข้อเสียของแกอะ
ใช่ทุกงาน ฉันเกริ่นไปแล้วยังวะเรื่องที่แบบร่างพังอ่ะแกเกริ่นไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นิดนึงก็คือแบบว่า
เอออันนี้แต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียด
มันแบบสำหรับไหมคืองานนี้มันเป็นงานที่แบบว่าเออมันทำนานไม่ได้ว่ะแบบทำแบบไม่ได้เห็นตัวเองแบบ10 ปีในการทำงาน
อืมอืมอืม
aged care อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า อย่างที่พี่มุกพูดไปเมื่อกี้นะคะว่าแบบร่างพังมันต้องใช้ร่างจริงๆแล้วมันเหนื่อยมากๆซึ่งบางคนเขาก็ทำเป็น10ปีนะแต่ว่าสำหรับเราคือ
อืม เออมันไม่ได้ตลอดชีวิตอืมมันแค่แบบว่า short term แค่
ไม่ long term ว่ะเอออะไรแบบนี้
เท่านั้นอืมเออแล้วอีกอย่างหนึ่งเหมือนถ้าสมมติแบบมีคนเสียอะไรเงี้ยใช่ไหม
short term ใช่ค่ะ ใช่ถ้าคน
มันก็แบบมันก็มาเอฟเฟกกับอะไรอะ feeling ของเราอะ
บางครั้งนะเจอแบบว่า ผู้สูงอายุที่แบบว่าเนาะอย่างเช่นแบบยังไงอะร้องไห้แบบหรือว่าแบบโมโหอะไรแบบเนี้ยมัน
เออมันก็ต้อง
เราต้องดีลกับอะไรแบบนั้นมันเหนื่อยอะ
แล้วบางครั้งเราก็เครียดเพราะว่า
ใช่
เราต้องรับรู้กับปัญหาของเขาบางทีเขามีปัญหากับครอบครัวแล้วแบบลูกหลานไม่มาเยี่ยมอะไรเงี้ยมันก็มีแล้วเราแบบทำให้เราเครียดไปด้วยแบบสงสารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมสงสารใช่นี่ฉันก็เป็นนะอย่างเช่นแบบว่าเราผูกพันกับเขาจริงๆอ่ะมันรักไปแล้วอะทุกคน <laughs> เออ
อืม เออ จริงๆเพราะคนแก่เขาแบบ
มันน่ารักอ่ะเออ
ไม่แบบไม่มีอันตรายเลยนะคือแบบคุยด้วยเขาเหมือนเขาเป็นแบบญาติผู้ใหญ่ของเราคนนึงอ่ะ
ใช่ ใช่ สำหรับใหม่นะคะอีกข้อหนึ่งเลยก็คือเงินน้อยนะถ้าสำหรับงานที่ทำอ่ะก็คือถือว่าเงินเงินเราสมควรได้เยอะกว่า
เพราะว่าทำงาน หนักมากเอาจริงๆว่าเราอะต้องดูแลชีวิตคนคนหนึ่งอะในแต่ละหนึ่งชิฟอะแล้วต้อง
อืม
make sure ว่าเขาอะ
โอเคไม่ล้มไม่ป่วย
ปลอดภัยไม่เอออะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เอ้ยไม่ป่วยไม่ล้ม
ไม่ล้มไม่แบบ
อืมไม่ให้เขาปลอดภัยอย่างที่พี่มุกบอกอ่ะเออ
เออ ก็ นั่นแหละแล้วทีนี้แบบก็คือใช้งานแบบแรงจริงๆอะ
ใช่
แล้วเงินคือน้อยจริงๆน้อยมากสำหรับอาชีพนี้อะแล้วแบบถ้าสมมติเปรียบเทียบกับอาชีพอื่นๆนะคือมันก็โอเคอยู่เพราะว่ามันก็ดีกว่าแบบอาชีพอื่นๆหลายๆอาชีพอะ
น้อยนะสำหรับ อาชีพนี้เออ ใช่แต่ว่า
ที่แบบให้น้อยกว่านี้แต่แบบ
อืม แต่เดี๋ยวนี้นะฉันอยากจะบอกเลยนะคาเฟ่อะไรแบบเนี้ยเขาก็จ่ายอีกบางที่จ่ายเยอะกว่าเราอีกนะ
เออ ใช่บางเออเพราะว่าเขาก็แบบเปลี่ยนกฎอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวไงว่าจ่ายน้อยกว่ามาตรฐานมันก็เออเขาก็
อืม ใช่ อืมร้านโดนปิดนะคะเหมือนพวกร้านอาหารนะเนาะเออแต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่หมายบอกไปก็คือรัฐบาลเขาจะเพิ่มเงินให้นะคะแต่ว่าเราก็มารอดูกันว่าจะเป็นเออ
เอออะไรเงี้ยมันก็มีเยอะเออ ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า
มันได้ข่าวว่าจะสำเร็จนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะได้เงินนะคะก็รอดูกันต่อไปนะคะก็มีอะไรอีกไหมข้อเสียพี่มุกอยากจะเพิ่มอะไรอีกไหม
ก็มารอลุ้นกันต่อไป อืม มันอาจจะเป็นเรื่องเวลาไหมล่ะเพราะว่ามันต้องทำงานเร็ว
อ่าโอเคอันนี้เป็นข้อเสียของแกใช่ปะ
ข้อเสียเพราะว่าแต่ว่าสำหรับฉันอ่ะฉันก็ว่ามันโอเคนะ7 โมงเริ่มงานเจ็ดโมงแต่แบบบางคนอาจจะคิดว่าเออเริ่มงานเจ็ดโมงมันเร็วไปไหม
อืม อืม อืมแต่คืองานนี้ก็คือเลิกเริ่มเร็ว
เริ่มเร็วก็เลิกเร็วก็คือจบก็คือกลับบ้านมาก็พักผ่อน
ก็เลิกเร็วอืม อืมแต่ว่าถ้าคนที่แบบไม่อยากตื่นเช้านะคะก็ทำบ่ายเอาหรือว่าทำชิฟกลางคืนนะคะจะได้ไม่ต้องนอน
อืม ประมาณนี้
ใหม่กับพี่มุกก็นี่แหละอยากจะมาพูดคร่าวๆนะคะเผื่อแบบจะเป็นไอเดียให้หลายๆคนนะคะ
ไม่ได้มีอะไรเยอะ
ที่กำลังมาหรือว่ากำลังเรียนอยู่หรืออะไรก็ได้นะคะ
อืม
เราก็อยากจะช่วยคนอื่นนะ
แต่แบบ บางครั้งแบบข้อดีข้อเสียของเราอาจจะไม่เหมือนของคนอื่นไงแต่อย่าเอาไปตั้งเป็นหลักว่าอันนี้คือมันอาชีพนี้มันเป็นอย่างนี้นะคือมันไม่ใช่สำหรับทุกคนเสมอไป
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใหม่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณเธออีกครั้งนะจ๊ะ
อือหือ อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าคลิปดีๆ
<laughs> เออ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
<laughs> บ๊ายบายค่ะ